ตอนนี้การการแปลแปลรวบอะค่ะ การอันนี้อันนี้เข้าใจไหมคะแปลรวบนะ อ่า มีห้าข้อนะลิงคถาก็คือราวกับอันว่าหรือแปลว่าเพียงดังอันว่าเสร็จแล้วอุปมาวิเศษณะเนี่ยถ้าเป็นวิเศษณะปุ๊บก็แปลว่าผู้หรือแปลว่าอันแล้วก็ตามด้วยราวกับว่าเนี่ยอันก็ได้ผู้ก็ได้ราวกับว่าหรือแปลว่าผู้ดังว่าหรือแปลว่า อันเพียงดังว่าได้สี่อย่าง นะถ้าเป็นวิเศษณะก็ใส่คำว่าผู้หรือใส่คำว่าอันแล้วก็ราวกับว่าเสร็จแล้วพอเป็นอุปมาวิกติกตาเราจะต้องมีคำว่าเป็นวิกติกตาปุ๊บก็เป็นเป็นแล้วทำไมนะวิกติกตาต้องเป็นวิเศษณะโดยก็ต้องมีผู้ก็กลายเป็นเป็นผู้ราวกับว่าหรือเป็นราวกับว่านะแล้วเอาตัวแรก นะถ้าเป็นอุปมาวิวิกติกตาแล้วก็แบบเป็นผู้ราวกับว่าผู้มาจากวิเศษณะเป็นมาจากวิกติกตา เสร็จนี้เป็นอุปมาวิกติกมะเราก็เพิ่มตัวคำว่าให้ลงไป ให้เป็นแต่มีผู้ไหมไม่มีผู้แล้วนะตรงเนี้ยเห็นไหมให้เป็นแล้วก็ราวกับว่าต่างกันตรงนี้นะผู้ไม่มีเห็นปะ ตรงเนี้ยให้ให้ให้คือเป็นวิกติกรรมะนะตรงคำว่าให้เป็นราวกับว่าตอนนี้เราก็เอาเอ่อจำตัวแรกก็พอนะอันนี้ให้เป็นเพียงดังว่า ถ้าเราจำไหวแล้วก็จำเพิ่มว่าเพียงดังนะราวกับเปลี่ยนเป็นเพียงดังแต่ว่าคำว่าว่าเหมือนเดิมเพียงดังว่านะคะแต่ตัวตัวที่ข้อนี้คือข้อห้านะอันตปัจจัยหรือถ้ามัน โจทย์มีมานะก็กลายเป็นมานะปัจจัยแล้วก็ลิงวจนะวิภัตเสมอกับประธานก็คือแต่งตัวตามกันคำแปลก็คือราวกับว่าหรือจะแปลว่าเพียงดังว่าก็ได้โอเคจบแล้วนะตรงนี้เข้าใจนะตอนนี้เรามาดูศัพท์ ศัพท์ของตัวนี้ศัพท์ตัวนี้เราก็แยกเป็นทีละตัวอันนี้ปะก็เป็นอะไรอุปสรรคขันธธาตุนะแล้วเสร็จแล้วนี้ลงอะไรอะปัจจัยในกตุวาจกเราก็ตอบตัวนี้ว่ากตุวาจกเลยแล้วก็อุงอัจฉตนีเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ให้นะคะอ่าเรามาดูตัวนี้เลยนะคะ อืม อยู่ตรงนี้นะคะ อ่านี่ดูตรงนี้อันนี้ทุกคนเห็นเนาะอ่าตอนนี้อันนี้เป็นอันตะนะอ่านะตัวนี้คืออันตะอ่าอันตะปัจจัยนะเขาก็จะแปลว่าแล่นไปไอตัวอันตะเนี่ยแปลว่าอยู่ เนี่ยเนี่ยตัวนี้คืออันนี้นะ เนี่ยนะอันตะปัจจัยเนี่ยแปลว่าอยู่แต่คำว่าแล่นไปคือตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้นะคะปักขันธะเนี่ยแปลว่าแล่นไปนะคะตัวเนี้ยแล่นไปและอันตะปัจจัยแปลว่าอยู่ก็เลยเป็นแล่นไปอยู่แล้วก็คือทำแบบเดิมก็คือมีป่าบทหน้าขันธธาตุในความแล่นไปคำว่าขันธธาตุเนี่ยแปลว่าแล่นไปโอเคไหมคะแล้วก็แปลได้แล้วเนาะเสร็จแล้วพอเรามาดูตัวต่อไปดูตัวแรก นะตัวแรกตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะ อ่านว่าปิดดินะคะนี่ตัวนี้ต้องเป็นถอถุงนะปิด ปิดนะคะ เนี่ยนะ ปิดแล้วก็ถอถุงนะถิไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทอทหารนะคะไม่ใช่นะคะต้องเป็นถอถุง อย่างนี้นะคะอ่ะเพราะอะไร นี้แปลว่าอะไรแปลว่าหลัง นะคะแล้วตอนนี้เอ่อตัวตัวปาสานะเนี่ยตัวนี้เอาเอาสระเอออกนะเอาวิพัฒน์ออกนะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยของเขาอ่ะเขาแปลว่าอะไรแปลว่าแผ่นหิน นะแล้วตัวตัวปิตินะนะทินะ ถินะถอถอถอถุงอ่านว่าถินะปิถินี่นะคะปิถิแปลว่าหลัง นะคะพอเข้าใจไหมคะเสร็จแล้วตอนนี้เราเห็นตรงนี้ฮะว่าแหวนเนี่ยคือวิเศษณะแล้วก็บุพบทกรรมทริยสมาสเนี่ยเขียนอย่างนี้นะคะ วิเศษณะแล้วก็บุพบทแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะ กรรมะแล้วก็ทารยะสมาสอย่างเงี้ยนะคะพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ตัวนี้อีกศัพท์หนึ่งแล้วเราต้องเอาวิพัฒน์ตรงนี้ออกทุกครั้งเราจะได้รู้เรื่องแล้วเวลาว่ามันเป็นลิงอะไรดูตัวไหนคะดูข้างข้างหลังสุด สมมติมันมีสองศัพท์อย่างเงี้ยเขาดูศัพท์หลังบอกลิงนะตัวนี้ก็คือบอกลิงว่าเป็นปุงลิงแล้วเราเห็นนะคะมันเป็นสระเอพอเราเห็นสระเอเรารู้ทันทีเลยว่าอะไรคะถ้าเป็นพหุวจนะเนี่ยมันเป็นอยู่เลขสองก็คือทุติยาวิภัตติแต่ถ้าเกิดสระเอตัวเนี้ยเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะเอกวจนะอ่ะมันอยู่ในไหนคะเจ็ดเนี่ยสัตตมี ใช่ไหมสัตตมีตัวสระเอเนี่ยมันอยู่ได้สองที่คือเจ็ดใช่ไหมกับสองเจ็ดนี่เป็นอะไรคะเอกะถ้าสองเป็นอะไรคะพหุวจนะ อย่างเงี้ยโอเคไหมอันนี้ก็คือสองนะทั้งหลายเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นอะไร ประธานเป็นอะไรทั้งหลายนะมันก็เลย เอ่อมันเป็นเอ่อสมาสท้องนะตัวเนี้ยมันเป็นสมาสท้องแล้วเราก็เขียนตัวย่อณปัจจัยอันนี้ลงณปัจจัย แต่ณปัจจัยนี้อยู่ในไหนคะอยู่ในตัดทิศ อ่าแล้วตอนนี้ตัดทิศเขาชื่ออะไรเราก็ใส่ตัวย่อมาเนี่ยตัวย่อมันตัวจริงมันก็เขียนอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะตทัสสัตถิ นะอยู่ในไหนคะภายในสมาสท้องนะคะเขาบอกงี้นะคะแล้วก็คือคือพูดง่ายๆสมาสท้องเนี่ย มันจะเป็นวิบุกรรมแล้วก็มีณปัจจัยในตทัสสัตถินะภายในเราก็ต้องเขียนอย่างนี้นะคะตทัสสัตถิ ตัดทิ อย่างนี้นะคะเป็นอะไรคะเป็นภายใน ภายนอกมันก็คือตัวเนี้ยวิบุกรรมโอเคไหมอ่าเราทำให้ดูแล้วนะเรามาเปิดดูตรงนี้ อ่าเราดูทีละตัวอันนี้แปลว่าหลังนะคะอันนี้แปลว่าอะไรคะแผ่นนะแผ่นหินอ่าก็มาดูอันเนี้ยแผ่นหินแล้วก็มีหลังเห็นปะไอ้มีมาจากไหนคะมีมาจากไอ้วิบุกรรม แล้ววิบุปกรรมเห็นไหมคะอันนี้แปลว่าแผ่นหินนะคะแผ่นหินเห็นไหมคะแล้วเสร็จแล้วตัวนี้แปลว่าหลังใช่ไหมคะแปลว่าหลังแต่มีเนี่ยมีเนี่ยมาจากอะไรคะมีจากวิบุปกรรม ก็คือวิเศษณะบุพบทกรรมธารยสมาโอเคไหมเราก็จะรู้ว่ามีเนี่ย เอ่อปกติเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรคะแปลว่าผู้แปลว่ามีแล้วก็มีอันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วตอนนี้คำว่าวิเศษณะเนี่ยบุพบทกรรมธารยสมาสหมายความว่าอะไรหมายความว่า เอ่อตัวเนี้ยวิเศษณะคือคุณนามอยู่หน้าคำนามตรงนี้เป็นนามแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นคุณนาม พอเมื่อไหร่ที่คุณนามอยู่หน้าคำนามเขาเรียกว่าวิบุพกรรมแต่เราสอนไปหมดแล้วนะ ซึ่งซึ่งอาจจะจำไม่ได้แล้วใช่ไหมอันนี้เราก็เลยได้แบบนี้มาแล้วเขาก็อธิบายว่า แต่ในนี้มันจะไม่อธิบายแบบที่สอนนะนะคะอ่าแล้วก็มีนะปัจจัยเป็นอะไรคะตทัสสัตถิตัทธิเป็นภายในนะคะเราก็เอาแค่นี้พออันนี้พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็จะแปลได้ พอพอเข้าใจยังคะว่าการแปลก็คือแปลประธานแล้วก็มาแปลอะไรกริยาคุมภาคใช่ไหมแล้วประธานกับกริยาคุมภาคก็คือวจนะเดียวกันนะคะแล้วตอนจุด full stop เนี่ยแปลว่าตรงนี้เป็นอะไรกริยาคุมภาคแล้วพอเราเห็นแววว่าเออเราเห็นตัวเนี้ยสระอุใช่ไหมเออเสียงสั้นหรือเสียงยาวสระอูเรียกว่าเสียงอะไรคะเสียงยาวสระอุเรียกว่าอะไรคะเสียงสั้นอย่างนี้เรียกว่ากิริยาอาขยาต นะคะแล้วดูตรงไหนอีกดูตรงเนี้ยอัจฉตนี อัจฉตนีอยู่ในไหนคะอยู่ใน อาขยาต กี่มันมีกี่หมวดคะมีแปดหมวด เนี่ยแปดหมวดนะคือกิริยาอาขยาตเป็นแปดหมวดเป็นอัจฉตนีหมวดเนี้ยนะคะเสร็จแล้วเราพอเราได้แบบนี้แล้วนะไอ้ตรงเนี้ย เอ่อพอเราใส่ตัวนี้มาเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเอาเอ่อตรงสระอาเนี่ยให้เหมือนสระอาตรงประธาน ก็คือต้องแต่งตัวตามกันก็คือเป็นอะไรคะเป็นปุงลิงเหมือนกันแล้วก็เป็นปัทมาวิภัตติเหมือนกันแล้วก็เป็นพหุวจนะเหมือนกันตรงเนี้ยนะคะเหมือนกับประธานตรงนี้ทุกประการนะคะแต่งตัวตามกัน แล้วเวลาเราแปลนะอ่ะเราก็มาดูตรงนี้เลยนะ อ่าสินอ่าอ่านอย่างนี้นะคะสินดวานะคะอ่านสินทวาทอทหารนะคะ ทอทงอ่านเหมือนทอทหารถ้าถอสันฐานอ่านเหมือนถอถุงนะอันเนี้ยสินทวานะคะอ่าอันว่าอันว่าคือใครคะอันว่าคือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง แปลว่าอะไรคะเป็นปัทมาวิภัตติแปลว่าอันว่าแล้วม้าตัวเนี้ยเราพูดทับศัพท์เลยเนี่ย เราเห็นว่าแหวนเนี่ยเห็นว่าแหวนคือพอพาน นะเนี่ยวอแหวนเนี่ยคือพอพานก็คือตัวตัวเนี้ยมาจากวอแหวนอ่ะอันว่าม้าสินทบทั้งหลายนะคะแล้วเราก็แปลกริยาคุมภาคนะเมื่อกี้เราแปลแล้วนะแล่นไปแล้วตอนนี้อาชตนีอ่ะอาชตนีแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วเนี่ยแล่นไปแล้วก็แล้วแล่นไปคือตัวนี้ อ่าปักขันทะเนี่ยปักขันทะแปลว่าแล่นไปและตัวนี้อิงสุใช่ไหมอิงสุมาจากใครคะมาจากอุง อุงก็คืออาชตนีแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว อุงคืออาชตนีแปลว่าแล้วเสร็จแล้วตัวนี้ต่อมาตัวนี้อ่าตัวนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าตัวนี้แปลว่าหลังใช่ไหมแล้วตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าแผ่นหินแล้วเราเชื่อมด้วยตัวมี มีคืออะไรคะวิบุกกรรม ใช่ไหมคะเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือแปลว่ามีวิเศษณะนะคะแล้วตัวนี้พอเราได้อย่างนี้เราก็แปลได้เลยถูกไหมคะอันนี้มันแปลว่าอะไรคะเมื่อกี้บอกแล่นเนี่ยแล่นไป แล้วตัวนี้เป็นอะไรคะตัวเนี้ยเมื่อกี้บอกไปแล้วอันตะปัจจัยแปลว่าอยู่ แล่นไปอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็วิยะบอกไปแล้ววิยะอยู่ข้อห้าลาวกะว่าใช่ไหมเมื่อกี้ข้อห้าก็คือแปลว่าลาวกะว่านะแล้วก็แปลวิยะลาวกะว่าแล้วก็เสร็จแล้วก็มา อ่าเดี๋ยวนะผิดหน้า อ่าพอวิยะลาวกะว่าแล้วก็แล่นไปอยู่แล่นไปอยู่คือตัวนะคือตัวนี้อันเนี้ยแล่นไปแล้วก็เนี้ยอันตะปัจจัยอยู่ตรงนี้แล่นไปอยู่แล้วตรงนี้อะค่ะเป็นสระเอสระเอก็คืออะไรคะสัตตมีวิภัตติอ่าแล้วดูตรงนี้นะที่เราเขียนไว้ละ เราเห็นเห็นตรงเนี้ยเอ่อตอนนี้พอตรงเนี้ยเอ่อ ตรงนี้มันเขียนผิดเนาะ เอาใหม่นะอันนี้เขียนผิด มันเป็นได้สองอันเนาะมันพิมพ์มันไปเขียนผิดอันเนาะ อ่าอันใหม่นะ อันนี้ต้องไปต้องพิมพ์ตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออก มันจะมันจะเจอไหมเนี่ย เจอตัวพอดีป่ะ เพราะเวลามันแก้มันมันแก้ช้า อ๋อเราต้องเลื่อนอันนี้ออกไปก่อนนะ ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราเราเราใช้ปากกาแก้นะ อันนี้นะคะเป็นเลขเจ็ด อันนี้นะอ่าเลขเป็นเจ็ดแล้วนะคะเสร็จแล้วตรงนี้นะคะเอ่อ มันไม่ต้องบอกทั้งหลายนะมันเป็นเอกะ เราต้องลบออก เออเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้ก่อนนะคะ เอาเราลบสีออกก่อน นะ เอาเราลบสีออกก่อนอ่าลบสีออกก่อนแล้วก็เลื่อนพวกนี้ออกไปก่อน มันถึงจะเอาพวกนี้ออกได้ อ่าตรงนี้แล้วตอนนี้เราก็
อาจารย์คะขออนุญาตเหลืออีกแค่สามนาทีนะคะอาจารย์
จะ โอ้อย่างนี้เราอย่างนี้ก็คือวันนี้เราต้องได้แค่นี้เนาะถูกปะ เพราะว่าเหลือสามนาทีอ๋อไม่ใช่แต่เราไม่มีรอบสองไงเนาะเดี๋ยวพอมันตัดเรา
อ๋อ
เลยมะดีปะ
ค่ะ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 
เอออ่ะตอนนี้เราเราเสร็จแล้วตรงนี้เราก็เอามาตรงนี้ แต่ว่าถ้าเวลาเป็นรอบแรกอะนะรอบแรกวันหลัง ต้องบอกเร็วเพราะว่าถ้ารอบสองอะมันตัดก็คือไม่เป็นไร ถูกไหม
ค่ะอาจารย์
อันนี้เราก็มาแก้ตรงนี้อันเลขเจ็ด อันนี้ไม่ต้องใส่เนาะเราเอาเอาพวกนี้ลงมาก่อนมันมันไม่พอดี ขยับไปขยับมาแล้วมันมันไม่พอดี เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันได้ไหม มันอ๋อตรงละตรงนี้ ตรงนี้ก็แก้เป็นเลขเจ็ด อ่าเนี่ยค่ะโอเคนะได้เลยเนาะแล้วก็เราต้องเลื่อนพวกนี้กลับมา เออเราต้องเลื่อนอันนี้กลับมา อันนี้เลื่อนกลับ อ่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว อันนี้เลื่อนกลับมาแต่นี้พอดีวันนี้อธิบายเยอะอธิบายละเอียด อ่าตรงนี้เราก็เอาตัวนี้กลับมาตรงนี้โอเค ได้แล้วนะคะอ่าตอนนี้เข้าใจตรงนี้หรือยังคะว่าพอตรงเนี้ยมันแปลว่าอะไรคะสระเอเนี่ยมันเป็นเจ็ดแต่มาเมื่อกี้ยังพลาดเลยนะ มันเป็นได้สองตัวคือสรุปเป็นได้เจ็ดกับสองถ้าเจ็ดก็เป็นเอกะนะแต่ตอนนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันหมายความว่าบน นะคะอ่าเราก็แปลตรงนี้ อ่ามาใหม่อันนี้นะสระเอนะคะสระเอเป็นเจ็ดใช่ไหมคะสัตตมีวิภัตติ ถูกไหมคะ แล้วตอนนี้พอเป็นสัตตมีวิภัตติเนี่ยแปลว่าในใช่ไหมคะในอะไรคะใกล้ใช่ไหม ที่ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะ คั้นเมื่อ แล้วก็อะไรคะ คั้นเมื่อแล้วก็ในเพาะ ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะเหนือ แล้วก็บน แล้วก็นะแล้วเอาตัวบน นี้ก็เลยแปลว่าอะไรคะแปลว่าบนอย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมอ่ะแล้วก็มาแปลตัวนี้ต่อนะคะมันก็แปลว่าบนอะไรคะตัวนี้เราเมื่อกี้เราบอกไปแล้วอะไรคะ แปลว่าแผ่นหินนะบนแผ่นหินใช่ไหมแล้วเอ่อวิบุกรรมตรงนี้เป็นอะไรคะมันก็แปลว่าผู้ วิบุกรรมเนี่ยมันแปลว่าผู้แปลว่ามีแปลว่าอันเราก็เลยใช้ตัวเนี้ยนะคะว่ามีมีอะไรคะมีคือวิบุกรรมแล้วตัวตัวปิดถะเนี่ยอ่าอ่านอย่างนี้นะคะ ปิดแล้วก็ถอถุงนะคะตอนอ่านเนี่ยปิดถะเนี่ยก็แปลว่าเออหลังเนี่ยบนมาจากสัตตมีวิภัตติแผ่นหินก็คือตัวนี้นะปาสานะนะแล้วก็มีก็คือวิบุกรรมแล้วก็อันนี้หลังอันนี้เป็นอะไรคะเป็นสมาธิท้องมีอะไรคะมีณปัจจัยแต่ณปัจจัยเราเห็นในนี้มามองไม่เห็นใช่ไหมณตัวนี้เป็นณปัจจัยในไหนคะในตัดทิศนะคะอันนี้เขียนว่าตัทธสัตถินะคะแล้วก็ตัดทิศ เป็นภายใน แล้ววิปุกรรมนี่เป็นข้างนอกมัน ข้างนอกเรียกว่าทั้งหมดว่าเป็นสมาสท้องนะคะ โอเค ได้วันนี้มันได้น้อยนะ ได้แค่ประโยคเดียว แต่ว่าเราเดินประโยคเป็นหมดใช่ไหมโอเคไหม อย่างนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เอ่อพอเข้าใจไหมคะ แล้วก็ เอาทีเดียวเยอะๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลามันก็หมดเร็ว อันนี้หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ
อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะอาจารย์
ครับดีครับดี
แต่มันช้าตรง
มาก เข้าใจดี
อาจารย์สอน
อะไร
ช้า
สุดยอดแล้วค่ะอาจารย์
สาธุค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ช้าช้าอย่างนี้ครับดี
น้องแอลขอบคุณ แล้วน้องน้องกล้วยว่าไงคะน้องกล้วย ฟังเสียงน้องกล้วยก่อน
ช้า ช้าช้าอย่างนี้ครับดี
อย่างนี้